ลามูลามูอ้าวถ่ายแล้วเหรอ เฮ้ยเด็กๆลามูลามูเคยได้ยินปาจะเสกคาถาให้พบเนื้อคู่ น้องน้องน้องไปเล่นตรงนู้น เด็กๆ ก่อนจะดู A Bit Eng วันนี้ค่ะ ไปฟังเพลงลามูลามูก่อนนะคะ มันต้องมา พี่จะร้องไปเรื่อยจนกว่าเพลงนี้จะมานะคะตอนรับเด็กทั่วประเทศนะคะกับผู้สู่รายการ A Bit Eng a little bit of English นะคะเล็กน้อยกับภาษาอังกฤษ ไม่กี่นาทีต่อวันที่ทำให้เด็กชาติฉลาดขึ้นค่ะ ขอเพลงประกอบรายการเป็นเพลงลามูลามู อ่ะโอเค ตอนนี้เรารายการของเรากลับมาแล้วนะคะ เราพร้อมที่จะ serve ความรู้ทางภาษาอังกฤษนะคะให้กับเด็กๆไม่ดีหรอ
Sir.
Serve.
Serve ความรู้ทางภาษาอังกฤษนะคะให้กับเด็กๆทั่วประเทศนะคะ no matter where you are, okay, you can learn English with us for free, okay? Alright, I think you guys are ready. พี่ว่าทุกคนพร้อมแล้ววันนี้น้องทับทิมนักเรียนของพี่อยู่กับพี่เชิญค่ะ
ลามูลามูลามู ลามู ลามูลามูลาเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันค่ะเนี่ย
Do you know this song? เฮ้ยมันดีมากๆจริงอ่ะ
แต่มันจะมามันจะมาติดหูมากเลย อะ
Do you know, do you know what Lamu Lamu means though?
ลามูแปลว่าอะไรคะ
ลามูเนี่ยก็คือเป็นภาษาลู ภาษาลูเป็นภาษาของกะเลยกะเลยคือ
ลามูลามูลามูมะ
ลามูคือมา
มาม่าอย่างนี้
ภาษาลูอะยากกว่าภาษา I think ภาษาลู is very difficult
ค่ะ
เคยได้ยินไหมนี่ไงรับทุบริมทุมถูกไหมอันเนี้ยนี่เห็นไหมชื่อหนูในภาษาลู
อะไรนะคะ
หนูจะชื่อว่าน้องรับทุบริมทุม
ลำทุบริมทุมนะ
ฉันชื่อว่าซุกลูกล็อบกุ๊กถูกไหมโอเค <laughs> Well, that's my name.
โอ้ยดูยากอ่ะ
มันยากกว่าภาษาอังกฤษอีก แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้เรามาลามูลามูแล้วนะคะ
อ๋อ แล้วลามะอะคะ
เฮ้ย ขอตัวลามะหน่อย ที่จะเล่นมุกกับทัพทีม โอเค so วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวมาฝากกันทัพทีม
โอเค
แต่ว่าเรา uh, we need another teacher โอเค
โอ
เพราะว่าเขาจะต้องเข้ามาร่วมกับเรา
้
วันนี้เราจะพูดถึงคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ซึ่งเขาจะมาแล้วฉันกลัวเขามา วันนี้เนื้อหาของเรานะคะ ฟังให้ดีนะคะ ซูมปากค่ะ เนื้อหาของเรานะคะ จะค่อนข้างรุนแรงนิดนึง เพราะเราจะพูดถึงคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ที่เกี่ยวกับคำว่าไม่ใช่แค่อีแค่มึงออกไปก่อน ที่เกี่ยวกับคำว่า no เนี่ย
โง่
ผมไม่ชอบพูดคำว่าโง่มันรุนแรงอะ
โง่
มึงนั่นแหละโง่ Oh no, I'm just kidding.
มาแล้ว
<laughs> Just kidding. No, no, I'm just kidding. You're not. You are very smart.
ลามูลามูลากมูกหลักหมู
อ่านี่แหละโง่แล้วนะครับ ไม่รู้เรื่องนะ
Okay, so that's the topic. Adam is here with us today.
Yes, I am. I am here today.
One. Yes.
Yes. เฮี้ยมากๆนะครับ
Okay. ละอุลำดุมละ
No.
<laughs> Just kidding.
จะพูดว่าละอุลำดุมลามูแซวรู้ ฟังรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่องครับ ภาษาอะไรครับ What
It's a gay
ภาษาลู
language is that?
It's a gay language.
ภาษาลู
ภาษาลู
ภาษาลูคืออะไรครับ
I teach you later.
โอเค
You know what? It's been five minutes. ตอนนี้ ห้า นาทีแล้วยังไม่ได้เริ่มเนื้อหาเลย
อันนี้
<laughs> So วันนี้นะคะ Adam, what are we gonna talk about?
We're going to talk about the word stupid and the word uh, silly.
อู้ตาย Silly
Silly and stupid ไม่เหมือนกันนะครับ
and some other words
Like what?
like retarded.
Oh my ปัญญาอ่อนนะครับ
วันนี้เป็นวันที่จะบอกจริงว่าอย่าเอาคำศัพท์คำนี้ไปด่าคนอื่นเวลาเราสอนอะไรอย่างเงี้ยให้อะค่ะให้จำเอา
Retarded.
ค่ะ
ไว้ว่ามันมีความหมายต่างกัน แล้วก็อย่าเอาไปทำร้ายคนอื่น
ก็สำนวนไทยนะครับบอกว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับก็คือ
เฮ้ยแปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs> No, knowledge never hurt anybody, right?
โอ้
Knowing something new or getting new knowledge never will hurt you, right?
อื
Yes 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 โอ
ม
Okay.
เคชอบที่มีคำว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามด้วย ซึ่งยากมากๆไม่เคยได้ยินใช่ไหมแบบ
อันนี้ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ <laughs> ใช่
ตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นรายการของครูทอมแล้ว
ใช่
ความรู้ไม่มีน้ำหนักนะครับ ไม่ได้มาอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ
อืมอืมอืม
Okay? Yes, knowledge doesn't have any weight. It doesn't weigh you down,
อื
อ่
all right?
มเขาว่ารู้
า
Okay?
ไว้ใช่ว่าแล้วกันอ่ะวันนี้เราจะมาคุยถึงคำศัพท์ที่เราได้ยินบ่อยมากๆ
ค่ะ
Let's begin with the first one and that word is คำว่าโง่ทับทิมรู้คำว่าอะไรบ้างปกติ
Silly.
โอเค silly มีอะไรอีก
Silly fool.
Silly fool.
อือหือต่างกันยังไงมาเริ่มเลย silly กับ sillyful
Silly จริงๆ silly มันไม่ได้แรงนะครับ ถ้าเราบอกว่า you're so silly ก็จะอารมณ์ประมาณว่าติ๊งตองนะฮะ
ติงตอง
หรือ ไร้สาระได้ไหม
ไร้สาระก็ได้นะครับ ไร้วิจารณญาณนะฮะ ก็คือเราไม่ได้คิดก่อนทำ
ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับถ้า I made a silly mistake, I made a silly error error นะฮะ
อ่าฮะ
อืม error.
ก็คือทำอะไรที่ไม่อยากบอกว่าโง่ เพราะว่ารู้สึกว่าโง่มันค่อนข้างแรงนะฮะแต่ถ้าเป็นคำว่า silly ก็คือติ๊งต้องอย่างที่บอกนะครับ
อืมอืม
หรือว่าเป็นซื่อบื้อก็ได้ครับ
อืม
อันนี้แรงไหม
อืมลองปรับโอเคซื่อบื้อซื่อบื้อไม่แหละซื่อบื้อน่ารัก
เออ
so เราจะมาลองออกเสียงคำนี้พร้อมกันลองดูนะคะ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนก็ตามปรับเสียงตามพวกเราค่ะ silly นี่เป็นไทยมากๆ ซึ่งไม่เป็นไร แต่ภาษาอังกฤษ silly
Silly.
Silly.
silly
You're so silly.
Don't be silly.
Don't be so silly.
โอเค
I am silly.
I am silly ก็ได้อันนี้ไม่ได้ด่าตัวเองว่าโง่นะครับ
<laughs>
ก็คือติ๊งต้องนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น
ฉันติงตอง
stupid อันนี้แรงนะฮะ
อันนี้แรงนะ I think it well the word stupid is strong it's quite strong in my opinion anyway.
Yeah, it's harsh, it's strong. You got to be careful with the word stupid.
เวลาเขาบอก it's so stupid <laughs> มันดูแบบ ouch
จริงเหรอแรงเหรอคะอัน
Yeah, ouch. Yeah.
แรงนะ
นี้อ๋
แรงครับแรง
จริงนะ จริงนะแต่ว่าถ้าเขาใช้แบบ
อ
don't be stupid.
Don't be stupid ก็มันแล้วแต่กรณีนะครับ แล้วแต่ว่าเราพูดกับใครด้วยครับ
It depends on the tone ฟังทันไหมครับพิมพ์ คือมันขึ้นอยู่กับอะไรด้วยบางที
ค่ะ
ทำนองเสียงหรือน้ำเสียงถ้าเราบอกว่า you're so stupid อันนี้ก็น้ำเสียงแบบน่ารักนะไม่ได้จะด่านะ
อ่า
แต
ครับแต่
่
you're so stupid อันนี้เห็นไหมไม่มีเพื่อนแล้ว
This is Spartan.
ไม่มีเพื่อนแล้วโอเค
อ่ะโอเค อันนี้ก็ก็คือใช้ได้ โอเค stupid กับ
อืม
silly โอเค มีคำอื่นๆอีกไหมที่เรามีความหมายใกล้ๆกัน
นี่ครับเมื่อกี้มีคำ ว่า retarded แต่ว่าจริง ๆ คำนี้ก็เป็นคำที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนในปัจจุบัน เพราะว่าถ้าเป็นคนที่ปัญญาอ่อนจริง ๆ นะครับ
อืมหืม
ก็คืออาจจะมีพี่หรือน้องคุณไปใช้คำว่า retarded กับเขาเขาอาจจะรู้สึกอึดอัดรู้สึก
อืม อ่
Offensive ใช่ไหม
รู้สึกขุ่นเคืองก็ได้ครับ
าค่ะ
They might be offended, so you have to be careful.
So the word retarded is quite offensive
Yes.
ไหม
สมัยก่อนอาจจะใช้บ่อยก็ได้ครับ แต่ทุกวันนี้มันเริ่มเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า not politically correct.
Okay okay okay
Okay. ก็คือสิ่งที่อาจจะทำให้คนน้อยใจหรือว่าขุ่นเคืองได้ครับ
อื
Okay, so if you use the word re- retarded, you might offend
ม retarded
Yeah, you don't want to offend other people, so
other people.
if I were you, I would uh, probably avoid the word uh, retarded. แต่ว่าถ้าใช้กับเพื่อนก็
แล้วถ้ามีใครมาด่าเราว่า retarded ล่ะ ถ้าฝรั่งมาด่าเรา ก็ถ้าเราไม่รู้ความหมายเราก็เจ็บไหม
ไม่ไม่เจ็บ
<laughs>
อะไร retarded อะไร
ก็ตอบกลับไปว่า no ฉันไม่ได้ปัญญาอ่อนนะครับ ปัญญาแข็งนะครับ <laughs>
เอ้ยตอบยังไงล่ะ
I'm not retarded. I'm so wait I don't have soft wisdom. I have hard wisdom. งงนะฮะ งงแน่นอน
ปล่อยให้ฝรั่งเขาเล่นมุกของเขาไป
เล่นมุกของเขาไป
สนุกอยู่คนเดียว มีคำฟูเมื่อกี้
Uh, fool
ฟู
is the word fool is a person ใช่ไหม Like you you are such a fool.
Oh, F O O L อันนี้คือคนโง่นะครับ ใช่ เป็นคนโง่นะครับ ซึ่งจริง ๆ ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ นอกจากว่าเรา you're such a fool อยู่ที่น้ำเสียงเหมือนกันนะครับ
อือหือเป็นเหมือนคนโง่หรือบางทีเราบอกว่าเฮ้ยฉันโง่จังแบบฝรั่งก็อาจจะบอกว่า I'm such a fool ได้ไหม
I'm such a fool เนี่ย
I'm such a fool เฮ้ยกูกูโง่มากกูไม่น่าเลยอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
นึกออกมา
ไหน ๆจะมีคนสงสัยนะครับคำว่า F O O L แล้วก็ F U L L มันออก
นี่
Yes.
เสียง
นี่นี่ไม่รู้ออกเสียงไม่เป็นเลยไม่รู้ว่าต่างกันยังไง
อันนี้อเมริกันนะอ่าถ้าเป็น F O O L ก็จะไม่ใช่สองพยางค์แต่ว่าใกล้จะเป็นสองพยางค์นะ เป็น fool
Fool.
fool นะเหมือนจะมี
Full
o นะ
full
fool fool เอาถ้าเป็นคำว่า
full
F U L L ที่แปลว่าเต็มนะฮะก็คือ
เต็ม
full นะฮะ full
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 พยางค์เดียวแบบ
full
full I'm full อิ่มนะฮะ
full ที่ว่าอิ่มอ่ะ
I'm full
นั่นคือความต่างของมัน ถ้าลอง ฟังอดัมดีอ่ะขอความต่างอีกรอบไปค่ะ
I'm full
เข้าใกล้กล้องเลยไปเข้าใกล้กล้องเลย
Okay, F O O L is fool นะฮะ I'm a fool. <laughs> I'm a fool because I'm not full นะฮะก็คือโง่เพราะว่ายังไม่อิ่มนะ
ไม่ <laughs> So uh, you can turn the word fool into an adjective. มันจะกลายเป็น foolish
Oh, foolish,
Foolish.
ที่เราใช้กัน
yeah, you're so foolish.
you're so foolish.
I was so foolish ก็คือ stupid แต่ว่าไม่แรงเท่ากับ
ถูกต้องไม่แรงเท่าไม่แรงเท่า
stupid แล้วบางทีคำว่า silly อาจจะแปลว่ารู้สึกอายก็ได้นะครับ ถ้าเราบอกว่า I feel silly being with ลูกกอล์ฟนะฮะรู้สึกอายครับที่ต้องมาออกรายการกับลูกกอล์ฟนะครับ
ว้า ย
โอ้น่าตบนะ
เฮ้ ย
No, I don't feel
ลามูลามูทำอะไรไม่ถูกจะร้องเพลง
<laughs> I'm just kidding.
ลามู
ลามู
แต่ถ้าถ้าเป็นแบบใส่เสื้อผ้าที่แบบรู้สึกอายแบบไม่เข้าท่า
เคอะเขินเหรอ
เขินๆใช่แบบใส่หมวกที่มันมันไม่เข้าท่า
อืม
I I feel silly wearing this hat ก็จะอารมณ์ประมาณว่าอายเขินอายหรือว่ารู้สึกอึดอัดก็ได้ครับ
ไม่ อืมแล้วเวลาได้ยินฝรั่งพูดสมมติว่าวันหนึ่งอดัมแต่งตัวเป็นแบบนกยูงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> I feel silly.
ไม่แล้วถ้าเกิดว่าฝรั่งเขาบอก you look silly
<laughs> Yeah, you look silly ก็คือ
คือดูไง
อ่า
แปลกๆนะฮะหรือ
ดูแบบตลกอ่ะดู
ดูตลกเห
อ่าตลก
นะดู
รอ
ก็ได้ใช่
ตลก
ดูน่าขัน
silly.
อ่ะเราลาไปด้วยคำสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าเจอคำนี้บ่อยเลยก็คือคำว่า dumb
Dumb นะฮะ
Dumb.
D U M B แต่ตัว B ไม่ออกเสียงนะครับ
ถูกต้อง dumb
นะฮะ dumb ไม่มี
You are so dumb.
เอ้ย ถือว่าฝึกใช่ไหมอันนี้ฝึกอยู่ไม่ได้ด่าใช่ไหมฝึกใช่ไหม
เอ๊ะ อันนี้ฝึกค่ะ
ผมว่าจริง ๆ แล้ว dumb
ทึมแปลว่าทึม
อ๋อโอเค ทึมก็ได้แล้วทึมมันแรงไหม
ทึมบื้ออย่างเงี้ยเหรอคะ
ทึม
ไอ้ทึมเอ๊ะรู้สึกยังไง
แรงไหมทึมอ่ะ
ไอ้ทึม
รู้สึกตลก
พี่ว่าคำพวกนี้ทั้งหมดอ่ะส่วนใหญ่แล้วขึ้นอยู่กับน้ำเสียงหมดเลย
อืม
ดังนั้นจริงๆว่าก็เอาไปใช้ได้นะ แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งคำที่เจอในเพลงค่อนข้างบ่อย
หรือถ้าเป็นนามมันก็คือ dummy. You're such a dummy.
อืม
Dummy.
Dumb ass
Dumbass นะฮะ ตูดโง่ฮะ
เจอบ่อย ตูดโง่
แปลว่าอะไรอ่ะ dumbass อ่ะ
ไอตูดโง่
มันก็คือคนโง่นั่นแหละ You're a dumbass แต่
โง่ dumb ass
ว่าใช้กับเพื่อนนะครับ ห้ามใช้กับอ่าผู้ใหญ่เด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวไม่ดีครับ
dummy
นะก็จำมาว่าเรียนคำศัพท์ไปแล้ว don't be คึกคะนอง
คึกขนอง
Don't be so คึกคะนอง
Don't be คึกขนองนะคะ
นะจำเอาไว้อ่ะเรามาทวนคำศัพท์วันนี้นึงแล้วกันนะคะ ให้ทัพทีมมันคนทวนให้แล้วกันว่าวันนี้มีคำศัพท์อะไรบ้าง
ค่ะ
เริ่มค่ะ ไปค่ะ
Silly fool silly ไปแล้ว
โอเค silly
จำได้
อะไรนะ
ก็คือติ๊งต้องนะแล้วก็
จำได้สองคำ
fool คนโง่นะครับ
Fool
แล้วก็อิ่ม
Fool,
fool
นะฮะ and uh,
retard
foolish,
foolish แล้วแล้วก็อะไรอีก
foolish
uh, retarded,
retard
retarded
retarded
dumb.
dumb
dumb
โอเค
ว้าว เราสอนอะไรที่มีประโยชน์มากเนาะ
โอเค
มีมีสิ มี จะบอกว่าต้องเรียนทุกแง่มุม
ใช่
ใช่
มันมีประโยชน์จริงๆ
ใช่
ต้องเรียนทุกแง่มุมนะคะอ่ะถ้าคุณรู้สึกว่า if you find this episode useful, okay, let us know.
อืม
ถ้ารู้สึกว่า episode นี้มีประโยชน์นะคะบอกให้เรารู้รู้ที่ไหนคะ
คอมเมนต์ คอมเมนต์คอมเมนต์
ข้างล่างเลย
คอมเมนต์ข้างล่างเลย
เข้าไปอ่านตลอดอดัมอะเข้าไปอ่าน
คอมเมนต์
ใช
ตลอด
อ่ดัมเข้าไปคอมเมนต์ด้วยครับ I like to
อ่
นี่ไปตอบคอมเมนต์
I, I comment
า
ด้วยนะคะ
I like to comment as well, yeah.
นะคะส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากทักทายพี่อยากแจ้งให้พี่รู้ว่าเป็นยังไงก็เอ่อพี่จะไม่ค่อยสิงอยู่ใน YouTube เท่าไหร่ พี่จะเล่นอยู่ใน InstaGram นะคะ
อ่า
เพราะว่ากับ Twitter อะไรเงี้ยพี่จะอยู่เยอะก็มาตามกันได้ที่ Look of L G บอกบอกว่าเฮ้ยชอบโชว์มากๆหรือแบบ
ค่ะ มาทักทายกันได้ตรงนี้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 
oh my god, I hate your show
<laughs> ไม่มีใคร
อะไรอย่างเงี้ย
hate. No one hates the show.
เนาะโอเค
ใช่
บ้า โอเค แล้วก็รายการของเราในวันนี้ก็ต้องลาแล้ว
ลาแล้วค่ะ
นะ ทุกครั้งที่อดัมมา every time that Adam is here, you know the show is like long, like super long.
So long is because I พูดมากนะครับ I just keep talking. I never stop. <laughs> What, what's wrong? Do you, do you have an itch?
I'm just
คันคัน
ฉันเหนื่อยฉัน
<laughs> คันนะ
รันคุณ
แล้วอะไรอ่ะ
ฉันจะไปเรียนภาษาลูละอ่ะ
รันคุณคืออะไรรำรำคาญ
ไม่ไม่รันคุณแปลว่าคัน
อ๋อคัน โอ้โหยาก
นี่อ่ะโอเคเนาะมีอะไรจะบอกมา
อันนั้นเป็นคำผวนหรือเปล่าครับเมื่อกี้โอเคโอเค
ไม่ไม่ไม่ผวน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 เป็นภาษาลูอ่ะวันนี้ก็จะบอกตรงนะคะว่าเด็กๆคนไหนก็ตาม if you have any questions, okay, let us know แจ้งให้เราทราบเลยนะคะ บางตอนเนี่ยเราจะเอาคำถามที่เด็กเอ่ออยากรู้นะคะมาตอบนะจ๊ะ
อืม
แล้วก็อย่าลืม
ค่ะ
We will answer your questions.
อย่าลืม don't forget to share this clip with your friends, okay?
อือฮึ
เรามีข่าวดีมาฝาก We have good news. Those of you who are in เชียงใหม่ listen carefully นะคะ ใครก็ตามที่อยู่เชียงใหม่เนาะเพราะว่าตอนนี้อดัมค่ะ
เชียงใหม่
ไปเปิดโรงเรียนที่เชียงใหม่แล้วช่วงเวลาขาย
ใช่ครับ
จริงเห
ของค่ะ
อ่าชื่อ
รอ
Hollywood Learning Center by อาจารย์ Adam ที่นิมานเหมินซอย สิบเจ็ด นะครับ สนใจก็มาเรียนได้นะครับ Yes, you can come learn with me on นิมานเหมินซอยสิบเจ็ด
นี่มันเหมิน
นะครับใช่ครับ
โอเคโอเค ไปเรียนไปเรียน
อืม
ไปเรียน ส่วนใครอยากเรียนกับพี่ก็รู้เนาะว่าหาพี่ได้ที่ไหน anguish dot com ค่ะ
นี่
And Chris, like and subscribe, and we will keep doing the show. Oh yeah.
Yes โอเคหวังว่ารายการวันนี้จะมีประโยชน์นะคะ
Yes.
วันนี้ลาแล้วแบบไทยสวยงาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลามูลามู คอมเมนต์ในวันนี้จะต้องคอมเมนต์มาเป็นภาษาลูเท่านั้นนะคะ
ลามู
ไม่งั้นไม่อ่าน
แปลไม่ออก
ลองตุ้งลองคุมลองคุมเลนมุนลามู ลันวุนลีหนูลองตุ้งไรปุยแซวลูลาอยู่ลืมยูมหลดกุดรับซุปละซุปละคายสปุยอะไรไม่รู้เออพูดไม่เป็นแล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วย อันนี้ยังไม่ได้ฝึกลาอยู่ลืมยุม
อย่า อย่าลืม
แปลว่าอะไร
อย่าลืม
อย่าลืม
อย่าลืม subscribe ทำไมพูดถนัดจัง
เพราะเป็นตุ๊ด
<laughs> งงเต็กเลยครับ <laughs> I am so
Subscribe ด้านบนนะคะ
I'm so confused. What's going on?
อย่าลูลามู
อย่าลืม อย่าลืม
อย่าลูลามู